ได้
อย่าเหนืออย่าเหนือเล่นไป
ต่อครับอิสมาเอลแต่ลูกนี้ เอาละครับ ยังไม่โดนเลยนะ อิสมาเอลไม่โดนนะ โอ้โห มาครับคุณให้มาครับ นี่ครับเขาเรียกว่าสำออยได้ผลนะอิสมาเอล
ทิศกลางทิศกลางหน่อย กลางหน่อยได้ทิศกลางหน่อย
ถ้าเป็นพี่เอ
นั่นแหละโอเคกลางไว้อะ
นะ
นั่นแหละ
เอาละครับผู้กองบู ยกลูกนี้ไม่ดีครับผู้กองบู
ช้าช้าเลยช้าเลยพี่ไม่ต้องรีบพี่
อยากได้ลูกเซ็ตเพลงขึ้นมาครับ TAFC ครับ ขยับเข้ากลางมาตั้ม สัปดาห์ขยับย้อนคืนครับ เอาแล้วย้อนมาจังหวะนี้ลงได้ครับต้อม เจอได้เอาครับนี้ลงเกียร์
สวยโอ้ยสวย หัวหัวหัว
ว่ายังไงครับใครจะเล่น ต้อมลูกนี้ยังได้ครับต้อมมาโผล่แทงมาแพ้ด้วยก่อนแพ้ลงมาสาธิตจับแล้วใส่แล้วขับเรียบไม่ได้ครับโอ้
สวยสวย ติดบล็อกอีกแล้วเหรอ
นี้ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เตะมุม พี่วัด เตะมุมนะโอเค พี่อัดเนี่ยวะพี่อัดเตะมุมนะพี่ เมื่อกี้ถามว่าโดนของ
ที่สวยที่สวย
ไม่งงกับพี่ผมยัง
ติดบล็อกกันเหรอ
โอ้โหหัวจะปวดว่ะ ก็บอกว่าปลากับปลามาเตะมุมยืนคุยกันอยู่ไม่ฟัง ตายมาท่าน ยกเสาสองครับแพ้ด้วยสกอร์ 2โอ้โหเก็บไม่ได้
ฉลับ ถอยไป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 
อยากได้เกมลุกขึ้นมาครับทางด้านบีบีทองครับ วัฒนาใจช่างที่กระชากจากลูกนี้แล้วไล่เส้นมา เก็บที่ทางด้านลูกนี้ครับจะเปิดเข้าในผู้สินเป็นคนที่ครั้งหนึ่งครับ ออกทางด้านทีมงาน บีบีผู้ปกครอง
ไปหาคู่หาคู่หน่อยเฮ้ย ข้างนอกข้างนอกข้างนอกอ่ะ
อย่างนี้ทางด้านวัฒนาครับโยน วัฒนา โยนลองเปิดยัดเข้ามาไอ้ซามาเอลลูกนี้ จะสกิดไม่โดน
ช้าเลยช้าเลยพี่ช้าเลยช้าเลย
อิสมาเอลนี่ล่าสุดนี่งูเข้าไปแดกไก่ นะอิสมาเอลอะ งูเหลือม ขยับยกมาจังหวะนี้ครับเก็บได้ต้อมบ้านโพโฟครับจับขยับสับแล้วย้อนมา
เอาดิเอา
ตั้มแล้วเปิดลูกนี้ติดครับ โอ้โหเขาทำมาดีครับ
ไม่ยิงเลย
สัปดาห์จับปึ๊บทำเยี่ยมปั๊บ ขยับมาด้านกลางเอาละครับขับมาลูกนี้วัฒนาสับจับแล้วย้อนมาอีกครั้งหนึ่ง อยากได้ครับลูกนี้พี่อาจแขนขวาแล้วยัดเข้าไป ผู้กองว่าไงใส่ขวายัดบอลมาหน้าประตูออกหลังครับ
หาคู่หาคู่หาคู่หน่อยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อย
อย่างที่เรื่องมุมตรงครับ
หาคู่หาคู่หน่อยอย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อย
อยากได้อยู่ที่ทางด้านอ้นเล็ก อ้นเปิดมาจังหวะนี้ไม่ดีครับอ้นเล็ก
ช้าเลยช้าเลยช้าเลย
อยากได้เป็นลูกทุ่งครับ TNAFC ครับ ตายก็ได้ ตายก็ได้ครับ อยู่ที่ พี่พิมพ์ทอง อาครับพัฒนาใจชาติโดนตัดได้ไหมวัฒนาบุญ
เล่นบอลเล่นบอลเล่นบอล
อ้นเล็ก อย่างนี้อ้นเล็กครับเปิดลูกติดครับอาครับเป็นต้องกับเบลตอบลูกนี้ถึงวันนี้นัดแพ้แล้วหลุดแล้วแพ้นครถึงพยายามล้างหลัง
ไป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 
ทางสัปดาห์2-2 3-2 ท้ายลูกนี้ต้นโดนเข้ามาลูกนี้เจอเคลียร์ได้ โอ้โหยังจบไม่ได้
เฮ้ยมาตามหน่อยตามหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว ลูกนี้อ้นเล็กกระชากมาแล้วฝั่งขวาบอลยังไม่ผ่าน เอาละครับวางมาตั้ม แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
สวยสวยสวย
ต้องขอขอบคุณทางด้านดีพีผู้ครองด้วยนะครับขอบคุณทางด้าน TNFC ครับขอบคุณทั้งสองทีมครับขอบคุณกำลังใจ
ไอ้เต้าไม่ยิงว่ะ
ของป้าใจ
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจนี่หัวแค่โทษยิงได้แล้วไม่ยิง
เอาละครับจับมือจับไม้ขอโทษขอโพยครับไม่มีครับสวยงามครับ สวยงามแล้วก็สวยงาม คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้าน สกุลเนินซี
เยี่ยมพี่เยี่ยมพี่
จะพบกับทางด้านบ้านไผ่ล้อมนะครับเชิญที่แบ็คดรอป
ไอ้ลูกเมื่อกี้ถ่ายไปทางที่ยึกๆแล้วส่งอ่ะ <laughs> โอ้ยเยี่ยมโอ้ยเยี่ยม สร้างคอนเทนต์
ไผ่ล้อมนะครับ นี้มาแล้วครับผู้รักษาประตูเกียรติช้าง เรืองเดชท่าน